สวัสดีแฟนซีรีส์เกาหลีทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำซีรีส์ใน Netflix กันเช่นเดิมค่ะ แต่เป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่นะคะที่ออกอากาศในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมค่ะ ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่าซีรีส์ที่เรานำมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ มีครบรสเลยทีเดียวค่ะ หากพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีเรื่องไหนน่าสนใจและน่ารับชมกันบ้าง สำหรับเรื่องแรกนะคะก็เป็นซีรีส์เรื่อง Tomorrow ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอพูดก่อนเลยค่ะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะได้กำหนดเปิดตัวในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างนะคะทำให้การเปิดตัวของซีรีส์เนี่ยถูกเลื่อนออกไป ซึ่งซีรีส์นะคะก็ได้มีการเปลี่ยนวันลงจอค่ะ เป็นต้นเดือนเมษายนแทน แต่เรื่องนี้นะคะก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่รอเก่งอย่างเราค่ะ เพราะว่าพล็อตเรื่องนะคะของซีรีส์เนี่ยทำได้ดีค่ะ หากไม่ได้ดูเนี่ยคือพลาดมากจริงๆโดยตัวเรื่องนะคะจะบอกเล่าเรื่องราวของชเวจุนอุงค่ะ เขาเปรียบเสมือนบุคคลที่ล้มเหลวในชีวิต เพราะว่าว่างงานมาตลอด สาม ปีเต็มค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะทำให้เขาเนี่ยสิ้นหวังและกำลังจะตัดสินใจปลิดชีพตัวเองค่ะ ด้วยการกระโดดสะพาน แต่เมื่อไปถึงสะพานค่ะ เขากลับพบว่ามีอีกหนึ่งคนนะคะที่กำลังจะกระโดดสะพานเหมือนกัน ด้วยความที่เขานะคะมีจิตใจที่ดีค่ะ อยากจะช่วยเหลือคนคนนั้นนะคะ แต่ในระหว่างที่ช่วยเหลือนะคะ เขาดันพลาดตกสะพานเสียเองค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะทำให้ชเวจุนอุงนะคะ ตกอยู่ในอาการโคม่าในระหว่างที่เขานะคะกำลังตกอยู่ในอาการโคม่าค่ะ วิญญาณของเขานะคะก็ได้หลุดออกจากร่างทำให้เขานะคะได้เจอยมทูตสาวค่ะที่มีชื่อว่ากุรยอน เธอนะคะเป็นยมทูตที่มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนที่คิดอยากจะฆ่าตัวตายค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางยมโลกเนี่ยก็ได้ขาดแคลนคนที่ช่วยเหลืออย่างหนักทำให้เธอนะคะจึงต้องจ้างเขามารับทำหน้าที่นี้ โดยสัญญาจ้างนะคะมีเวลา หก เดือนด้วยกันค่ะ เมื่อครบ หก เดือนนะคะเขาก็จะฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่านั่นเอง การได้หยุดยั้งคนที่กำลังคิดจะฆ่าตัวตายนะคะ จะทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้หรือไม่ ต้องไปรอชมกันค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็ได้พระเอกหนุ่มหล่อขายาวค่ะ อย่างโรอุนนะคะ บอยแบนด์วง เอฟ เอฟ ไนน์ มารับบทนำนะคะ ประกบกับนักแสดงรุ่นเก่าค่ะ อย่าง คิมฮีซอน และอีซูยก ตัวซีรีส์นะคะจะบอกเล่าเรื่องราวของการทำงานของยมทูตค่ะ ที่มีความเป็นแฟนตาซีทำให้ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ น่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างมากค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มโรอุนนะคะ ต้องไม่พลาดนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยใส่สูทแล้วหล่อมากๆค่ะ ถัดมาค่ะเป็นซีรีส์เรื่อง Green Mothers Club ซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะพูดถึงครอบครัวและมิตรภาพระหว่างคนเป็นแม่ค่ะ ทางเรื่องนะคะจะบอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิง ห้า คนค่ะ ที่พบกันโดยบังเอิญ ในโรงเรียนระดับประถมศึกษาของลูกๆค่ะ โดยทั้ง ห้า คนนะคะได้เข้าสู่ชมรมค่ะ ที่เรียกว่าชมรมคุณแม่สีเขียว ชมรมนี้นะคะถูกสร้างขึ้นเพื่อให้แม่ๆนะคะได้มาทำกิจกรรมช่วยเหลืองานอาสาภายในโรงเรียนร่วมกัน การได้อยู่ร่วมกันระหว่างคนเป็นแม่ค่ะทำให้พวกเธอเนี่ยได้พบความจริงหลายอย่างในชีวิต และก็ได้พบมิตรภาพด้วยความบังเอิญค่ะ ใครที่ชอบซีรีส์ที่นำชีวิตจริงๆนะคะมาสร้างเป็นพล็อตเรื่องต้องไม่พลาดค่ะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความยากลำบาก ความกังวล และปัญหาของคนที่เรียกว่าแม่นั่นเองค่ะ จุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือนำแสดงโดยนักแสดงหญิงชั้นนำจากประเทศเกาหลีจำนวน ห้า คนค่ะ แต่ละคนนะคะจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งเรานะคะจะได้เห็นถึงความแตกต่างของแม่แต่ละคนค่ะ ว่าพวกเธอเนี่ยจะจัดการปัญหาเกี่ยวกับลูกและครอบครัวได้อย่างไร ต้องไปรอชมกันค่ะ ถัดมาค่ะเป็นซีรีส์เรื่อง Our Blues ซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับซีรีส์เรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha ค่ะ เพราะเป็นซีรีส์ที่นำเสนอเรื่องราวนะคะของคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะเชจูเช่นเดียวกัน โดยตัวเรื่องนะคะจะนำเสนอซีรีส์นะคะบนรถประจำทางค่ะ เพราะว่าจะบอกเล่าเรื่องราวของตัวละครที่หลากหลาย แต่ก็จะกลับมาเชื่อมโยงถึงกันค่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ในเรื่องนะคะจะมีความสัมพันธ์ของคนหลายคู่มากเลยค่ะ หากพูดตรงนี้นะคะอาจจะไม่หมด โดยแล้วนะคะจะยกตัวอย่างความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องกันก่อนค่ะ เริ่มต้นจากคู่แรกค่ะ อีดงซอกค่ะ เขาเป็นเด็กหนุ่มค่ะที่เกิดแล้วก็เติบโตขึ้นบนเกาะเชจูค่ะ โดยเขานะคะกินนอนอยู่บนรถบรรทุก แล้วก็หาเลี้ยงชีพตัวเองไปวันๆค่ะ ซึ่งวันหนึ่งนะคะเขาก็ได้พบกับมินซอนอาค่ะ หญิงสาวนะคะที่มีอดีตลึกลับ เธอเนี่ยหนีมาที่เกาะเชจูด้วยเหตุผลบางอย่าง ถัดมาค่ะคือความสัมพันธ์ของพักจองจุน เขาเป็นกัปตันเรือค่ะ แล้วก็ได้ตกหลุมรักกับนักประดาน้ำค่ะ ที่มีบุคลิกที่สดใสร่าเริง อย่างอียองออก ส่วนคู่ที่สามนะคะที่เราจะพูดถึงคือจองอึนฮี เจ้าของร้านขายปลาค่ะที่ได้กลับมาพบกับชเวฮันซู อดีตคนรักของเธออีกครั้งค่ะ หลังจากที่เขาทำไม่ได้กลับมาที่เกาะเชจูนานมาก โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะอัดแน่นไปด้วยนักแสดงชั้นนำอย่างคับคั่งหลายคนเลยค่ะ แต่ที่น่าประทับใจที่สุดค่ะ ก็คือซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นการกลับมารับบทบาทซีรีส์ของหนุ่มหล่ออย่างคิมอูบิน เพราะหลังจากที่เขานะคะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งโพรงจมูกนะคะ เขาก็ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานมากเลยค่ะ ใครที่รอติดตามผลงานเขาอยู่นะคะต้องไม่พลาด แต่เรื่องที่น่าเสียดายนะคะก็คือนักแสดงสาวชินมินอา และก็คิมอูบิน เป็นแฟนกันในชีวิตจริงค่ะ แต่ในซีรีส์นะคะไม่ได้แสดงคู่กันค่ะ ซึ่งเรานะคะก็หวังว่าทั้งสองเนี่ยควรจะได้แสดงซีรีส์คู่กันสักเรื่อง ต่อมาค่ะเป็นซีรีส์เรื่อง My Revelation Notes เป็นเรื่องราวของคนในหมู่บ้านซันโพค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะก็เป็นหมู่บ้านที่แปลกประหลาดค่ะ เพราะผู้คนนะคะเลือกที่จะจากไปมากกว่าเลือกที่จะอยู่อาศัย โดยเรื่องราวนะคะจะเน้นไปที่พี่น้องสามคนค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะจะมีปมปัญหาที่แตกต่างกันออกไป เริ่มต้นด้วยพี่สาวคนโตค่ะ อย่างยอมกีจอง ที่กำลังมองหาความรัก เธอรู้สึกว่าเธอกำลังแก่เกินไปค่ะ แล้วก็ยังใช้ชีวิตไม่คุ้มค่า เพราะแค่ใช้เวลาในการเดินทางไปทำงานค่ะ ก็ทำให้เธอเนี่ยหมดพลังไปแล้วค่ะ ถัดมาค่ะก็คือยอมชางฮี ลูกชายคนกลางค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความฝันและใช้ชีวิตไปวันๆ ถึงแม้ว่าเขานะคะอยากจะอยู่ในเมืองมากแค่ไหน แต่ปัญหาและแผนการนะคะก็ผิดพลาดไปเสียทุกครั้งค่ะ ทำให้เขาเนี่ยมีข้อจำกัดในการดำเนินชีวิต ส่วนสุดท้ายค่ะ ยอมมีจอง น้องคนสุดท้อง เธอเป็นพนักงานสาวมากความสามารถค่ะ แต่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับการเดินทาง เธอเลยเข้าสังคมไม่เก่ง และกลายเป็นผู้หญิงที่เย็นชา แต่ต่อมานะคะ สีสันในชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่ามีมิสเตอร์กูย้ายเข้ามาอยู่ในละแวกบ้านของพวกเขาค่ะ ผู้ชายขี้เมาคนนี้นะคะ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของสามพี่น้องไปในทิศทางไหน ต้องไปติดตามกันค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีนักแสดงหลักสี่คนด้วยกันค่ะ คือ อีมินกิ คิมจีวอน ซนซอกกู และ อีแอล โดยแต่ละคนนะคะจะมาบอกเล่าเรื่องราวของตนเองในมิติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ โดยซีรีส์นะคะจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของชีวิตค่ะ ว่าเรื่องราวบางเรื่องนี่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเราตั้งใจและกล้าที่จะทำมัน The Sound of Magic เป็นซีรีส์แนวดราม่า musical ค่ะ ที่เป็นผลงาน original series ของ Netflix ค่ะ ผ่านการดัดแปลงค่ะจากเว็บตูนสุดคลาสสิกค่ะเรื่องอันนาราสุมานารา ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่าภาพในเว็บตูนนี่คือเท่และดีงามมากๆเลยค่ะ ตัวเรื่องนะคะจะบอกเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครค่ะ ชื่อยุนอาอี จะเป็นนักเรียนมัธยมปลายค่ะที่ใฝ่ฝันจะเป็นนักมายากล แต่ด้วยความที่เธอเนี่ยต้องทำงานทุกอย่างนะคะเพื่อดูแลตนเองและน้องสาวเพียงลำพัง ทำให้ฝันนี้นะคะพังทลายลงไปค่ะยุนอาอี ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากค่ะ เพื่อให้ตนเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่และมีงานที่มั่นคงอย่างรวดเร็วที่สุด แต่ในระหว่างนั้นนะคะ เธอต้องแข่งขันกับนาอินดึงค่ะ เพื่อแย่งชิงผลงานอันดับหนึ่งในโรงเรียน เพราะการที่เธอมีความสามารถนะคะจะทำให้เธอได้มีงานทำได้ง่ายขึ้น ในวันที่เธอนะคะกำลังสิ้นหวังที่สุด เธอก็ได้พบกับนักมายากลคนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าอีอึน ในสวนสนุกร้างโดยบังเอิญค่ะ การได้เข้ามาของเขานะคะจะทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้หรือไม่ ต้องไปติดตามกันค่ะ จุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็คือการประชันบทบาทกันของนักแสดงนำสามคนค่ะ จีชางอุก ชเวซองอึน และฮวังอินยอก อีกทั้งซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ผ่านการกำกับโดย พี ดี คิมซองยุนด้วย ซึ่งเขานะคะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของซีรีส์ยอดฮิตค่ะ อย่าง Love in the Moonlight และ Itaewon Class นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับซีรีส์เกาหลีใน Netflix ประจำเดือนเมษายนและพฤษภาคม ที่เราได้แนะนำกันในวันนี้ ครบทุกรสทุกแนวทุกเรื่องราวเลยใช่ไหมคะ หากเพื่อนๆนะคะชอบเรื่องไหนก็สามารถรับชมกันได้เลยค่ะ รับรองว่าทาง Netflix เนี่ยจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคราวหน้านะคะ เราจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องไหนกันอีก ต้องรอชมกันค่ะ แต่อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งติดตามช่อง เบสท์รีวิว Asia ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอแล้วก็รีวิวสินค้าดีๆจากเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ